นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูลและคณะไปตรวจเยี่ยมการพัฒนางานโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูลให้การสนับสนุนพร้อมให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงานและมอบของเยี่ยมผู้ป่วยโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางดำเนินงาน โดยจัดทำโครงการขจัดโรคเบาหวานด้วยศาสตร์พระราชา จัดตั้งโรงเรียนเบาหวานวิทยาและคลินิกเบาหวานหายได้ มีผู้ป่วยเข้าร่วม สามสิบ คน สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับดี และหยุดยาเบาหวานได้ สิบสี่ คน ลดปริมาณยาได้ สิบเอ็ด คน ซึ่งส่งผลให้ค่ายาลดลง จัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน โดยแพทย์เฉพาะทางจากกรมการแพทย์ และโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ช่วยให้ผู้ป่วยโรคผิวหนังได้รับการรักษาจากแพทย์สถาบันโรคผิวหนังแห่งชาติ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ตรวจประเมินและรับรองการพิการผ่านระบบ telemedicine โดยสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ สิบสอง คน ผ่าตัดตาต้อกระจก โดยโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ยี่สิบห้า คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจพัฒนาการเด็กผ่านระบบ telemedicine สิบสาม คน และครอบฟันดิจิทัล โดยสถาบันทันตกรรม ยี่สิบ คน จัดบริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการทางการมองเห็น ด้านการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวอำเภอพระทองคำมีผู้พิการทางการมองเห็น สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน เข้ารับบริการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน และในเดือนกรกฎาคมนี้มีแผนจัดอบรมอีก ยี่สิบ คน นอกจากนี้ยังดำเนินการโรงพยาบาลสีเขียว พัฒนาโรงพยาบาลสู่รมณียสถาน เพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างความพึงพอใจให้ผู้รับบริการ